มันเลิกใส่กันยังวะ มันทำทำไมวะเพราะอะไรวะไอลิกไม่อยู่เงี้ยเหรอจริงๆแม่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากนะหมายถึงว่า มันเป็นแก๊งกันเองแก๊งเดียวกันเองใส่กันเองอ่ะคนดูนึกออกภาพบอกว่ามันต้องหนักมากนะเว้ย ก็อย่าลืมหยิบถุงห่อนะ อุ้ย
โอ้โหดูดู
อันนี้เหมือนจะเป็นสไตรเกอร์เปล่าวะ
เกอร์เอ้า
สไตรเกอร์
ใส่สุดจังวะ
ผมก็พงมายังไงเนี่ย ไอ้ที่ที่มาไงเนี่ย
สภาพไปคอมเมียมึงตอนแรกบอกไม่ชอบไม่อยากยุ่งอย่างนู้นอย่างนี้สุดท้ายได้กันอายจัดเลยโอ้โห
ผมไปห้องน้ำไว้เดี๋ยวมา
เขาเลื้อนแอดมินไม่แบนเลยพี่หรือมันอะไรของเขาอะ เอา
อยากได้
ไม่แอดมินเขาเขาอยู่ในแหละพี่ว่ามันอาจจะ หมายถึงว่าไอ้ประโยคที่มันพิมพ์มันอาจจะไม่ได้แบบออกนอกกฎไงหมายถึงบางบางประโยคที่มันพิมพ์นะ แต่เรื่อง โอซีที่พูดพูดถึงมันพูดได้หรอวะไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะที่มันใส่ใส่กันอยู่มันคือ player ไงก็เข้าใจปะคนแบบก็ก็คือ player
มาสารภาพ
ที่แม่งแบบว่าแม่งไม่ถูกกันแล้วก็ใส่กันเองอะว่าไง
เมื่อกี้ตอนชนไฟผมเผลอยิงยางเข้าไปสองยาง
กูบอกว่าอย่าใช้ปืน
ผมขอโทษครับพี่แท็กคันนั้นที่พี่บอกว่าเฮ้ยแท็กยางแตกผมผมลืมครับพี่แต่ผมยิงปุ๊บแล้วผม ก็หยุด
ไอ้เหี้ยคุดบังแท็กอะ
นั่นแหละพี่ เม็ดแรกปุ๊บแตกเลยเม็ดสองต่อ
ดูพิมพ์ดิ
เออแต่พิมพ์อย่างงี้แม่งน่าโดนอยู่นะ
เออใช่มันพิมพ์แบบนี้มันอันนี้นะเว้ยพี่ มันข้างนอกนะ
ไอ้แอดมินเขาน่าดูแลอยู่แหละพี่ว่า
ถ้าไหนจบแล้วพูดในวอ
ดีมันเต็มบบจัดเลยอะ
อย่าลืมหยิบถุงห่อกันนะ
เออ HokZun จบก่อน
แม่งเดือดจัดเลยว่ะเรื่องนี้
ไอ้เฮียอย่างเงี้ยน่าโดน ว่าคนอื่นฟาร์มกันแต่ไอ้เฮียเนี่ยซื้อนอกเนี่ยไอ้เฮียเนี่ยอย่างเงี้ยน่าโดนชิบหาย
ไม่มันเต็มบบแบบนี้มาสักพักละผมเห็นนะ
เออตั้งแต่มันเริ่มตั้งแต่มันเริ่มเปิดอะ
ที่มันคุยนี่มันแบบไม่ไม่ใช่ข้างในแล้วนะ
เอ้ย
เอาเรื่อง
อี เอ็ม พี มา
คือนอกไม่พอให้โปรเต
เฮ้ยอี เอ็ม พี อี เอ็ม พี
เนี่ยดูดิอะ บนระเบิดแตกกันดิ เดิน อี เอ็ม พี ด้วยนะ
ให้ลงมาถือ เอ็ม พี ไหม
ใส่กันเละใส่กันยับ แลกกันคนละหมัด ไม่เผลอๆไม่ได้แลกด้วยไอ้เหี้ยนี่ตอนจนมุมแล้วกูว่า เหมือนจะเป็น HokZun ใส่กันเองครับ feel แบบว่าน่าจะ ไม่เขาน่ามีแบบอะไรสักอย่างบางอย่างเป็นเรื่องภายในแหละมั้ง แล้วก็เหมือนมาโพสต์แบบ feel แบบ โพสต์แฉอะไรกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าที่เขาพูดมันเป็นเรื่องจริงไหมเพราะมันก็เราก็พิสูจน์ไม่ได้ แต่เหมือนจะโพสต์แบบรุนแรงอยู่ครับตอนนี้ มาประมาณสักชั่วโมงได้แหละฮะเกือบชั่วโมงละ ก่อนหน้านี้แก๊งอะไรมันจะใส่กันนะออควีนป่ะ
กับไอ้สิริสกุลพี่
เงียบไปเลยอ่ะไอ้เหี้ยทวิตเงียบไปเลยเจอไอ้ไอ้พวกนี้อ่ะ
เมื่อกี้ผมเจอกลุ่มใหญ่สิริสกุลอยู่สามท่อ
เวดดี้
มั้งไม่รู้เหมือนจะใหญ่อ่ะสี่ห้าคัน
แล้วเวตตินเอาเวตตินไปด้วยดิ
อุ้ย
sorry
ฮัลโหลไอ้คนหมุ่ย
ไอ้ตีนมาเอา อี เอ็ม พี
สองรอบแล้วนะ
มึงไปเลยมึงไปเลยมึงไปเลย
สองรอบเลย
ขอเนียนๆหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยมันแปดคันหนึ่งเอายังไงให้รอดอ่ะ
ไม่กูแทนชานมแล้ว
มึงก็รู้ว่ามันเยอะ
แทนผมแล้ว
เนียนๆหน่อยดิ
แทนผมแล้วเวตติน
เนียนๆอยู่
ไม่เล่นไม่เล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอบใหม่รอบใหม่เดี๋ยวรอรอบใหม่ แต่เมื่อกี้ตอนผมไปเทรดไอ้ไก่หลงไก่ลงคิมคือเรียบร้อยนะได้นะหายสอง ผมหนีผมขับจนแบบพอมันไม่เอาผมอะ
เมื่อกี้ขับตีตัวบนโคเคนฮอแม่งจะบัมระเบิดแทนเลย มันไปชน <laughs> ชนภูเขาอ่ะ
หมอพวกโหดนะพี่อันเนี้ยหมอพวกโหด
เหมือนพวกพีชีพอ่ะ
ไอ้ลุง
จ้าจ้า
แต่งตัวอะไรของมึงเนี่ย
น่ารักกะสิ
คนนี้เขาไม่กดเคสเหรอวะทำไมหมอไม่มารับวะ
นั่นดิพี่
เคสตัวเฮดนะไม่ใช่ตัวจี
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบอย่าชุบอย่าชุบ
อ๋อผมไม่เคยเล่น skin นี้เลยครับผมว่ามันมัน bug นี่นะครับ
โหเอฟเฟกต์อลังการเหลือเกิน
รออะไร
อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว นายกคงตรวจสอบแหละผมว่าเรื่องโพสต์เรื่องคำพูดเรื่องอะไรมัน ก็ละเอียดอ่อนอยู่มันก็มีหลายเรื่องที่มัน
เอาเก็บศพด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ย
โอ้
โอ้โหอันนี้พร้อมโดนแบน
นี่ไปแล้วนี่อันนี้คือ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้โหดอกสุดท้าย
ยับเราใส่ยับจังวันนี้ทิ้งท้ายดิ
นี้พี่ชายกาหลงปะเนี่ย
ใช่กาหลงปะเนี่ยเนี้ย
ใช่ไม่ใช่
ใช่นะพี่ผมไม่เคยทำอย่างนี้นะ
เต็มบบจัดเลยนี่ก่อนไปเนี่ย
ปากกระพงมาบอกว่าบ้าวบ้าว
เอ้นี่แหลมไม่นี่แหลมเปรี้ยวมาจากไหนเนี่ย
ไอ้มันเดือดอะไรวะน่ะ เออแต่จริงน่าจะตายนานแล้วนะคนเนี้ย
เหี้ยเต็มผมชัด
ดักกว่าโปคิงอีกอะคนเนี้ย
แอดมินไปไหนอะหรือว่าเขากำลังตรวจสอบกันอยู่หรือยังไง
สองคนเลยสองคนเลยสองคนคนเดียว
ลุง
ว่าไง
ลุงไม่เย็นนักแข้งเหรอวะ
น่ารักกันสิ
เฮ้ยอีกสองคนอ่ะ
ก็คนนี้เขาไม่ได้กดเคสแน่เลยวะ
พุ่มซ้ายมืออะพี่เปอร์
เขาเปิดหรือเปล่าพี่
กูว่างั้นเหมือนกัน
อาจจะหลับไปแล้วอ๋ออยู่อยู่
ยังอยู่ครับ
โอเคครับนึกว่าหลับไปแล้วเป็นห่วงเฮ้ยมาแล้ว
ยัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หมอปล่อยซึมเลยดิหมอ
นี่มามาแล้วครับมาแล้วครับแขกใจไว้
ไอ้เหี้ยหลับ
เขากดขอพูดไปนะครับถ้ามีเสียงไม่ต้องตกใจนะครับคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ
วนไม่อยู่ไอ้เหี้ยเปไปก็ไล่กูอยู่กัน
น่าจะไปแล้วมั้งกูว่าเพราะเงียบไปแล้ว น่าติดปีกไปแล้ว
ใครอยากเปลี่ยนรถบอกนะซูพีมอ่ะ
อยากใส่ใจเลยว่ะ
พวกมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกแพทพวกมันมีพันธะอยู่
ฮัลโหลครับใครครับเนี่ย
ต้องเปลี่ยนหรอกใช้นี่แหละใช้คันที่เล่นนี่แหละไม่งง
ไอ้ปื๊ดมันมีพันธะอยู่มัน
ใครครับเนี่ย
ขอแท็กดีครับอยากขับแท็ก
มันกลับมาอีกแล้วมันกลับมาอีกแล้ว
ยังไม่ได้เอายังไม่ได้เอานะพี่แพท มาลืมห่อนะแป๊บนึงพี่แพท
ไหนอะยังอยู่
สองห้าเจ็ดนะพี่ก๊อฟ
ลุงคุยกับสาวลุงลุงคุยกับสาว
อะไรนะแพท